เบื้องหลังนะครับ ก่อนเข้าสนามมีการเช็คนะครับ ผู้เล่น เจ๊กุ้งมีการเช็ค ผู้เล่นว่าตรงกับที่สมัครไว้พร้อมเล่นหรือไม่นะครับ เรียบร้อยนะครับเจ๊กุ้งตรงตัวตรงบัตรนะครับ นะครับ ผู้เล่นพร้อมแล้วครับ กรรมการตรวจการแต่งกายให้เรียบร้อยแล้วนำเข้าสู่สนามครับ
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ นักกีฬาทั้งสองทีมครับ การแข่งขันโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประเภทฟุตซอลครับคู่ชิงชนะเลิศในรุ่นเยาวชน เป็นการพบกันระหว่างทางด้านทีมงานของ นาโพสันติครับพบกับทางด้าน พระภูเปิด ทางด้านนาโพสันตินะครับก็อยู่ในเสื้อสีดำกางเกงดำครับส่วนทางด้านทีมงานของสิทธิ์พระครูเปิดครับจะอยู่ในเสื้อสีเหลืองครับเกงดำครับ เอาในคู่นี้เดี๋ยวมาชมกันครับว่านี่ฮะอาจจะคว้าแชมป์ในครั้งนี้ไปครองครับ
ครับ กรรมการ
เอาครับเดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศครับในรุ่นของ เยาวชนครับ นี่ทางด้านสิทธิ์พระครูปืนครับนี่ครับนำทัพโดยทางด้านผู้สามตูครับน้องชาย